Zombie Apocalypse.
ต้องกล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ วันนี้ผมนาย Pop Xman ก็อยู่ในเกม Infectonator นะครับ อ่าสามนะ ก็จะเข้าไปเลยนะคันนะครับ ผมก็เล่นหมด normal อยู่นะ นี่ save ผมเอง <laughs> เอาละครับทวีปก็ได้ทำการเปิดเปิดเพิ่มอีกแล้วนะครับ ผมก็จะต้องยังไงอะเข้าไปตีที่นี่ให้ได้เลย นี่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 ที่เห็นเห็นที่เป็นหลอดยาไหมเพราะว่าตรงที่เป็นหลอดยาเนี่ยเขากำลังทำการที่วิจัยโรครักษาซอมบี้ที่ผมสร้างอยู่ นี่เราสามารถหยุดพักวันได้นะเออเวลาที่เราทำนู่นทำนี่เราหยุดพักวันเอาไว้นะ เพราะเวลาเราหยุดพักวันเอาไว้นะ ไออ่าวิธีรักษาเชื้อซอมบี้ของมันที่จะมาแก้ทางเราเนี่ยมันก็จะช้าลงนะครับ อืมผมจะขอเข้าไปที่ห้องปฏิบัติการก่อนนะเอาละครับผมก็เข้ามาที่ห้องปฏิบัติการนะ ผมก็มีตังค์อยู่ สองพันห้าร้อย นะไอเทมสนับสนุนนี่ครับผมก็ได้ทำการสร้างไอเทมสนับสนุนขึ้นมาใหม่เยอะแยะเลย ก็จะมีระเบิดเขาเรียกว่าถังนะในนี้ <laughs> ระเบิดถังนี่อะไรที่แพร่กระจายไวรัสซอมบี้ในพื้นที่นะครับแฮมเบอร์เกอร์อะไรอ่ะมันกินหอมดีและน่าอร่อย แต่มันปนเปื้อนจึงดึงดูดมนุษย์และเปลี่ยนพวกมันกลายเป็นซอมบี้นะครับ อันนี้หมอกพิษนะที่สามารถทำให้มนุษย์กลายเป็นซอมบี้ได้กลายเป็นซอมบี้ไว้บนพื้นดินก็คือวางไว้บนพื้นดินนะครับโอเครู้เรื่องนะครับซอมบี้พิเศษผมก็ยังสร้างซอมบี้พิเศษไม่ได้นะก็มีแต่ซอมบี้ธรรมดาตอนนี้ <laughs> ผมก็จะทำการต้องสร้างซอมบี้บ้างแล้ววะเออไม่มีซอมบี้ต่อสู้เลยนะเฮ้ยหรือเอาซอมบี้ธรรมดาไปก่อนหรือยังไงดีสงสัยต้องสร้างซอมบี้นะอืมเอาพ่อยักษ์ตัวหนึ่งแล้วกันอ่ะสร้างพ่อยักษ์อ่าสร้างพ่อยักษ์แล้วก็สร้างจุ๊บจุ๊บอ่ะโอเคเดี๋ยวสองตัวเองว่าเดี๋ยวก่อนมันก็สร้างได้นะแต่ว่าเราก็จะเสียซอมบี้เยอะนะเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันออกก่อนครับผมเอาละครับผมก็จะไปเอาตรงนี้ก่อนแล้วกันนี่ความคืบหน้าการติดเชื้อเราก็จะได้ซอมบี้ใหม่นะครับถ้าเกิดว่าเราสามารถยึดครองทวีปนี้ได้นะอ่ะผมก็จะเข้ามาที่นี่นะครับเป้าหมายคือฆ่ามนุษย์ห้าคนนะครับไปลุยฆ่ามนุษย์ห้าคนโอ้โหคนจอแจไปหมดเลยเราจะปล่อยซอมบี้ลงไปกัดมันจัดการให้หมด <laughs> วุ่นวายกันแล้วสินะพวกมึงเฮ้ยมาทางนี้ดิลงมาทางนี้ลงมานี่อ่ากัดซะอ่าเฮ้ยมีตำรวจไม่ได้เลยทุบก็ให้ทุบก็ให้ครับนี่ตำรวจตายแมบ <laughs> ตายซะนี่ <laughs> กลายพันธุ์เฮ้ยเหลืออีกคนนึงอะทำไงดี ไม่เปิดประตูได้ด้วย อ้าว ไม่ทันเลย โอ้ <laughs> โห เอ้ย จะเอาซอมบี้ลงไปฆ่าหน่อย อ่า ฆ่าไปได้สิบหกคนนะครับ โอ้โห โห ตื่นตกใจมากมาย <laughs> โอ้ เป็นข่าวดังเลยครับ ตื่นตกใจมากมายนะครับ อ่ะ พอผมรับของรางวัลเพิ่มหน่อยนะครับ เอาละครับ ผมก็เปิดกระเป๋าหน่อยนะ ชึบ โอ้โห ได้ซอมบี้มาหลายตัวเลยอ่ะ แจ๋ว แล้วก็ออกครับ <laughs> อ่ะ มีข่าวใหม่ครับ การแพร่ระบาดที่ไม่มีข้อมูลในอินโด <laughs> อินโดออสเตรเลีย ทีมอะไรอะ ทีมฮาเมดอะไรอะ อะไรตึงกำลังไว้ในภูมิภาคนี้แล้ว น่าจะเป็นทีมแพทย์ป่ะ เออ เอ้ยไม่ เออ ใช่ทีมแพทย์ แพทย์ในภูมิภาคได้ตรวจพบการระบาดของเชื้อโรคลึกลับ ทีมอะไรอะ ฮาเมดอะไรอะ วางกองกำลังเพื่อเก็บตัวอย่างแล้ว วางกองกำลังนี่น่าจะ น่า น่าจะเป็น น่าจะเป็นหน่วย หน่วยพิเศษป่ะ หน่วยรบพิเศษมันน่าเป็นทหารนะครับ วางกำลังไว้ อ่ะ ความตื่นตกใจของโลก อ่ะ มีข่าวใหม่ครับ ตำรวจสากลได้รับการเตือน วางกำลังตำรวจทั่วโลกแล้ว โอ้โห วางทั่วโลกเลยเหรอ <laughs> ตำรวจสากลแจ้งหน่วยงานผู้รักษากฎหมายระหว่างประเทศ ให้ตระหนักถึงภัยของการก่อการร้ายทางอาวุธชีวภาพที่กำลังจะเกิดขึ้น มันเกิดขึ้นแล้วเว้ย กูจะยึดครองให้ได้โลกนี้ <laughs> เดี๋ยวเราจะปล่อยซอมบี้ให้เต็มไปเลยนะครับ เดี๋ยวให้ผมขออัพความโหดร้ายก่อน เออ ขออัพความโหดร้ายเอามาฮิตก่อนนะครับ อืม เอาแล้ว แล้วก็ เอ้ย ระเบิดยัง ซอมบี้พิเศษ อ่า ตะกี้เราได้ทำการสู้เราก็ได้ซอมบี้มานะครับ นี่ แจ๋วแจ่ม <laughs> แจ๋วแจ่มไปเลยนะครับ เราก็ได้ซอมบี้มาสามตัวนะครับ ได้จุ๊บจุ๊บมา มา มาห้าตัวเว้ย เออ ได้จุ๊บจุ๊บมาห้าตัว แต่ว่าสามารถใช้งานได้สามตัว อ่า ที่เหลือก็เอาไปนั่นได้นะครับ ก็มีซอมบี้ธรรมดาหนึ่งตัว อืม เราต้องไปทำการต่อสู้นะ <laughs> ถ้าไม่ต่อสู้คนก็ไม่ติดเชื้อซอมบี้เราก็มีน้อย เอาแล้วครับ เปิดพื้นที่ใหม่แล้วครับ เราต้องทำการต่อสู้นะ ถ้าเราไม่ทำการต่อสู้นี่ ซอมบี้เราก็จะมีน้อยนะครับ ผู้ติดเชื้อก็จะมีน้อยนะครับ ผมก็จะไปแพร่เชื้อที่ประเทศไทย <laughs> มา วันนี้เราจะไปประเทศไทยกันนะครับ เข้าไปเลยนะ อ่ะ ไปครับ มา ประเทศไทยนี่แหละ มาเจอกันนะครับ ผมจะแช่แพร่เชื้อไปที่ประเทศไทยแล้วนะ เอาละครับ ผมก็ได้มาถึงประเทศไทยแล้วนะ ฆ่ามนุษย์ห้าคน เออ เอาอะไรดี เอานี่ ตรงนี้ อ่า ตรงคนตีก๊อปไปก่อน ฆ่ามัน จัดการมัน ตำรวจ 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 ลงไปกัดตำรวจ อย่าให้มันรอด กัดให้หมด ฆ่าตำรวจซะ เอือ เรียบร้อย ตำรวจจะได้เหรียญสีทองนะครับ เออ มันเจ๋งตรงนี้แหละ โอ้โห ระเบิด ระเบิดเข้าของไว้หมด แจ๋ว เก็บเหรียญตรงนี้ไม่ได้ โอ้ เก็บได้เว้ย โอ้ โอเค อ่ะ เก็บตรงนี้ครับเหรียญ เอื้อ เอา เอา ซอมบี้เราตายซะก่อน โถ่เอ้ย จุ๊บจุ๊บลงไป นี่ ไม่ยอมแพ้ครับ ลงไปจัดการ เฮ้ย มึงวิ่งไปไหน <laughs> โน่น มันอยู่โน่น เออ โห ยิงระเบิดมั่วตัวไปหมดเลย <laughs> อ้าว ตายไปเถอะเอ้ย ไม่เป็นไรครับ เอาเหลือไว้มั่งก็ได้ เอาไว้ให้มันไปบอกข่าวครับ <laughs> เออ เอาไว้ให้มันไปบอกข่าวนะครับ อ่าแล้วความตื่นตกใจ เดี๋ยวดูมีข่าวเพิ่มไหมครับ กำเนิดซอมบี้สิบห้าตัวยังไม่สำเร็จนะ เอาละครับผมก็ได้กลับออกมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดูซอมบี้ที่ผมมีซอมบี้อะไรเพิ่มมั่ง ยังไม่มีเพิ่มเลยวะ <laughs> ซอมบี้เหลือน้อยนิดละเกินวะ เออ นะ แย่จริงๆเลย เอาละครับผมก็กลับมา เอ้า ประเทศไทยยังเป็นสีเขียวอยู่เลยอะ อ๋อ นี่ภูมิภาคนี้นะ โอ้ ประเทศไทยยังเป็นสีเขียวอยู่เลยวะ <laughs> เออเว้ย ประเทศไทยยังเป็นสีเขียวเลยอยู่เลยนะครับ อ่า เดี๋ยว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 เฮ้ย อ๋อ ยา นึกว่ามันย้ายไปแล้ว มันยังไม่ย้ายนะครับ อ่า เดี๋ยวผมก็คงต้อง เฮ้ย ผมต้องเล่นตรงนี้ก่อน ผมต้องจัดการตรงนี้ให้ได้ ให้ ให้หมดก่อนนะครับ เพราะว่าผมต้องการซอมบี้ตัวใหม่นะครับ ผมต้องยึดเป็นทวีปไป เอาทวีปนี้ก่อน ฆ่าคนสิบห้าคน โอ้ย ฆ่าคนเยอะกว่าเดิมอะ แล้วซอมบี้เรามีน้อยเหลือเกิน โอ้โห แผนที่ใหญ่มากเลย จัดการตำรวจก่อน นี่ครับ จัดการตำรวจก่อน ไม่ได้ เอาจุ๊บจุ๊บลงไปด้วย ไปพ่นพิษใส่ตำรวจ อื้อหือ ไม่ได้ ตำรวจมันเยอะไป จัดการมัน จะสู้ได้ไหมเรา จัดการมัน เออ ซอมบี้ สู้มัน ตายหมดแน่เลย ซอมบี้เรา โอ้โห สู้ไม่ได้เลย ซอมบี้สู้ไม่ได้เลยครับ หมด มาโถเอ้ย ซอมบี้หมดแล้วนะครับ สู้ไม่ได้เลย ฆ่าคนไปได้กี่คน สองคน มาโถ โอ้โห ตกใจสุดๆ <laughs> ว่าคนมันเหลือชีวิตเยอะนะครับ อ่ะ ผมขอเปิดเอากระเป๋าหน่อยนะ ได้ซอมบี้เปล่า อู้ ได้ซอมบี้นะครับ แจ๋ว ผมรู้สึกว่าพื้นที่สีเหลืองนี่ให้ฆ่าคนสิบห้าคนนี้สงสัยผมจะยังไม่ไหวนะ เพราะดูท่าแล้วนะครับ ผมก็คงต้องไปทวีปอื่นก่อน เพราะรู้สึกว่าความตื่นตกใจจะเยอะเหลือเกิน เพราะว่าคนมันตายน้อยไง มันก็เลยไปเล่าเรื่องไง <laughs> เออ เอาละครับ ผมก็มีตังค์อยู่ สองหมื่นห้าพัน นะ ผมต้องอัพอายุไข่เลย เพราะเมื่อกี้ตาย ตายเร็วมาก อ่ะ ผมก็กลับมาแล้วนะครับ ดูท่าแล้วผมจะต้องไปที่นี่ก่อนนะครับ อ่า ก็ประเทศไทยอีกอะ <laughs> ไป ไปประเทศไทยอยู่เหมือนเดิม อ่า เข้ามาที่นี่ครับ ฆ่าคนห้าคน ต้องประมาณนี้ โอ้โห มีตำรวจหลายคนนะ ทำไงดีวะเนี่ย จัดการตำรวจก่อน อย่างแรก อย่าให้มันรอด โอ้โห ปืนตำรวจแรงมากอะ ดูยิงไม่กี่ทีเอง ซอมบี้เราตายหมดเลย โอ้โห ต้องฆ่าตำรวจให้ได้ก่อนนะครับ ทางแรก นี่ระเบิดเข้าไป ระเบิดเข้าไป ซอมบี้เรากระจายตัวไปทั่วนะครับ ตอนนี้ ติดชงติดเชื้อกันเยอะแยะไปหมด เปิดประตูดิ เออ จะได้เข้าไปได้ ซอมบี้กูวิ่งไปไหนเนี่ย <laughs> ไปทำลายลงทำลายรถอะไรมั่วตัวไปหมดเลยนะครับ ฆ่ามัน เออ อย่าให้มันรอด นี่เข้าไปกัดมันข้างใน ปิดประตูไว้ เปิดประตู หมดไหม <laughs> เรียบร้อย <laughs> ฆ่าหมดครับไม่มีเหลือ โอเค ฆ่าจนหมดครับ นี่ level up โอ้โห ตกใจหน่อยเดียวเอง <laughs> เพราะมันตายหมดเลยครับ ไม่มีคนไปเล่าเรื่องไง กูได้เงิน โอ้ย ได้นี่สามตัว แจ๋ว อ่ะ เดี๋ยวค่อยให้คะแนนนะครับ เกมเล่นมันดีเหมือนกัน ผมก็ชอบนะ อ่ะ ดูนี่มีข่าวใหม่ไหม มีข่าวใหม่นะครับ กัดเหยื่อในเอเชีย ยังไม่มีอะไรต้องกังวล เกิดเหตุการณ์รุนแรงที่ทำให้คนต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลจำนวนมาก เนื่องจากได้รับบาดเจ็บจากการโดนกัดนะครับ <laughs> นิ้วเกือบหลุดเลยเห็นไหม ความตื่นตกใจก็เพิ่มขึ้น นี่ ปล่อยสเปกเตอร์ไปหนึ่งตัวนะครับ โอเค แล้วครับผมก็มีตังค์สองพันหนึ่งนะ ผมก็จะอัพ อัพไม่ได้เลย <laughs> อัพไม่ได้เลยนะครับ อ่า ผมมีซอมบี้หกตัวนะตอนนี้ แล้วผมจะสร้างตัวใหม่ ก็ยังไม่ได้อะ เราต้องการที่เราจะได้ตัวใหม่นี้ก็ต่อเมื่อเราต้องทำภารกิจสำเร็จนะครับ อ่า แบบว่ายึดดินแดนนู้นยึดดินแดนนี้ให้สำเร็จนะครับ แล้วไม่รู้ว่าผมจะยึดทวีปได้ใดทวีปหนึ่งได้เร็วๆนี้หรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะครับ ดูท่าทางยากเหมือนกัน <laughs> หงยางอ่ะ โอ้ดูท่าแล้ว กองกำลังโลกน่ากลัวแค่ตำรวจยิงไม่กี่คนก็ตายหาหมดแล้วนะครับ อืม แต่ไม่ต้องกลัวครับ เดี๋ยวเราก็จะสร้างซอมบี้ที่แม่งโคตรแกร่งขึ้นมาให้ได้ เดี๋ยวตอนนี้ผมคิดจะสร้างอะไรดี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีหกตัวใช่ไหมหกตัว เอ้ย สงสัยเราต้องอัปเกรดกันว่า เออ ให้มันแข็งแกร่งขึ้นนะ สงสัยต้องประมาณนั้นนะ ต้องอัปเกรดให้มันแข็งแกร่งขึ้นนะครับ มีหกตัว เดี๋ยวผมจะ อืม สร้างตัวไหนก่อนดี อันนี้มีตัวหนึ่งแล้ว อืม มันเป็นได้ทุกตัวแหละ เดี๋ยวก่อน อันนี้ใช้สามตัวเลยอ่ะ เอ้ย อย่าเพิ่งอัพดิฟ่า โอ้โห เปิดแล้วครับ เปิดไปเรื่อย อ่า ได้ ดี เอ็น เอ นะครับ เฮ้ย เราไปตัดต่อ ดี เอ็น เอ ดีฟ่า อ่า ฟุบ ผมก็จะเข้าไปที่อัปเกรด ดี เอ็น เอ นะครับ อืม อะไรอะ เร่งการหลั่งน้ำลาย โอกาส อะไรอะ เร่งการหลั่งน้ำลายคือเพิ่มโอกาสในการติดเชื้อซอมบี้ ด้วยการทำให้น้ำลายของพวกมันมีไวรัสมากขึ้น กระโดดขยมฟัน ปลดล็อกซอมบี้ที่สามารถกระโดดโจมตีมนุษย์ได้ หุยแจ๋วเว้ยอันนี้ พลังโกรธยามวิกฤต อะไรซอมบี้ เพิ่มความแข็งแกร่งเมื่ออายุไขเกาะอะไรอะ เกาะลดลง กระโดดได้นี่มัน นะ <laughs> แล้วนี่อะไรอะ เฮ้ย สามารถอัปเกรดได้อะ อันนี้สามารถอัปเกรดได้อะ ห้าอัน อะไรอะ เร่งการกลายพันธุ์ โอ้ยแจ๋วอะ ไอ้น้ำลาย ยังซื้อไม่ได้เลย มันต้องห้าทั้งนั้นเลย ไม่ใช่สามนะครับ อืม อันนี้อะไรอะ ล็อกแล้วฆ่า บวกพุ่งไกล <laughs> อะไรของพวกมึงวะ อุ้ยโห ดีเอ็นเอก็ใส่ได้เพียบเลยนะ แต่ว่าต้องมีห้าอันว่ะ เออ สามอันไม่ได้แล้วครับ ต้องมีห้าอันนะ โอเค งั้นเราออกก่อนดีกว่านะครับ บ้านเราจะแพร่กระจายไปให้ทั่วโลกนะครับ ตอนนี้เราก็จะมานี่เลยนี่เลยนี่เลย มาศูนย์วิจัยมันนะครับ ศูนย์วิจัยมันอยู่ตรงนี้ยังเข้าไม่ได้ว่ะ อ่ะงั้นตรงนี้ก่อนแล้วกันฆ่ามนุษย์ห้าคน <laughs> ฮ่าฮ่าฆ่ามนุษย์ห้าคนดูตำรวจก่อนว่าตำรวจอยู่ตรงไหนนะครับ เราต้องจัดการตำรวจก่อนนะครับ ไม่ได้เลยเราต้องจัดการตำรวจก่อนนะครับอ่าเสร็จแล้ว เสร็จแล้ว จัดการตำรวจให้ได้ นี่กินให้หมด นี่กัดให้หมด เฮ้ยโอ้มันยิงเราหมดเลย ฆ่าเออจัดการมาดิจัดการตำรวจซะ เอ้ยเกือบตายเออตำรวจตายหมดแล้วทีนี้เป็นทีของเรานะครับ อ้าวซอมบี้เราตายไปเถอะเอ้ย <laughs> เออ ไม่ไหวเลย <laughs> แต่ฆ่าไปได้หลายคนเหมือนกันนะ ฆ่าไปห้าคนนะ เออก็ยังดีนะครับ มาดูกันนะครับว่าจะมีข่าวอะไรใหม่ๆไหมดูดิผมจะได้ซอมบี้ใหม่โอ้ยแจ๋ว ได้ซอมบี้ใหม่ด้วย <laughs> ไม่ใหม่หรอกครับแต่ว่าก็ได้ตัวซอมบี้ไงเออดีใจตรงได้ตัวซอมบี้นี่แหละครับอ่ะเดี๋ยววันนี้มีข่าวใหม่ไหม ไม่มีข่าวใหม่นะครับแต่ว่าผมก็ได้เงินมาอัปเกรดของฟาร์มเร็วโอเค แล้วก็อ๋อครับ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปดูซอมบี้กันดิโถ่เอ้ยตัวไหนมีเยอะมีน้อยซอมบี้พิเศษไอเทมนี้ผมจะยังไม่ใช้เลยนะครับอ้าวนี่ไงครบสิบแล้วอัปเกรดดีไหมอืมอายุไข อัปเกรดดีฟ้าโอ้ยไม่ได้ต้องมีสิบห้าตัวถึงจะอัปเกรดได้ปะโถเอ้ย <laughs> บ้าจริงๆนะครับต้องมีสิบห้าตัวถึงจะอัปเกรดได้นะครับอืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอัพไปตัวนี้ดีฟ้ามั้งนี่ command เอ้ยสร้างตัวนี้ดีฟ้าไหมหรือว่ายังไงดีหรือว่าไม่สร้างอืม เอาผมถอดนี่ก่อนตรงนี้มีต้องสี่ตัวนะครับ <laughs> เอาใช้ตัวที่มีก่อนนะครับอ่าถอดไอ้ตัวนั้นออกไปก่อนนะครับอืมโอเคเรียบร้อยไป ยังไม่อัพดีฟ้านะครับพื้นที่โซนโซนสีแดงนี่มันคืออะไร อ๋อเชื้อไงเชื้อผมไงกำลังแพร่แพร่ไปเรื่อย <laughs> เชื้อของผมกำลังแพร่ไปเรื่อยไงโอเครู้เรื่อง ออกตรงนี้ ไหนดูมีตรงไหนที่มันน่าที่แบบว่าจะไปกัดมั้ง ที่มันจะไม่ไอ้นั่นเอ้ยทวีปนี้ดีฟ้าทวีปนี้ดีฟ้าเออความตื่นตกใจของทวีปจะไม่มีเลยครับการติดเชื้อเพิ่งสองเปอร์เซ็นต์เองโถ่เอ้ยอ่ะมาทวีปแอฟริกาใต้เอ้ยอเมริกาใต้นะครับทวีปอเมริกาใต้นะครับอ่าโอ้ยมีก็มีตำรวจเหมือนกันว่ะถึงจะตื่นตกใจน้อยแต่ก็มีตำรวจเหมือนกันว่ะ กัดซะ อุ้ยโอ้โหตำรวจแข็งแกร่งจะจัด โอ้ยตาย <laughs> ฮ่าฮ่าตำรวจก็ไม่เหลืออะไรแล้วครับ <laughs> เสร็จโจร <laughs> ฮ่าฮ่า แพร่ระบาดไปทั่ว ตายหมดหรือยัง เรียบร้อยครับ ตายหมดไม่มีเหลือ นี่ เพราะไม่มีการเฝ้าระวังไงครับ <laughs> Perfect อ่า เปิดหน่อยนะครับหูแจ๋วไปเลย ได้ซอมบี้เพิ่มนะครับ โอ้ ได้ตังค์มาแปดร้อยเอง โอ้ ได้ตังค์โคตรน้อย โอ้ คนที่นี่ไม่ร่ำรวยเลยโถ่เอ้ย น่าหงุดหงิดนะครับ โอ้ย มีสิบสี่ตัวแล้ววะ เดี๋ยวอีกตัวหนึ่งก็จะอัปเกรดได้แล้วนะ โอเค ออก อ่า เอาได้ดีเอแจ๋ว เฮ้ย มีข่าวไหม ติดอาวุธพลเรือนในอินโดออสเตรเลีย พลเรือนบางคนมีอาวุธ เนื่องจากเกิดเหตุการณ์อะไรอาชญากรรมรุนแรงจำนวนมาก พลเรือนจึงเตรียมอาวุธของตนเอง มันก็แน่อยู่แล้ว โอ้โห ระดับความตกใจของโลก ยืนยันการแพร่ระบาดของซอมบี้แล้ว พลเรือนทราบเรื่องซอมบี้แล้ว เชื้อโรคนี้ได้รับการระบุว่าเป็นสาเหตุของการแพร่ระบาดของซอมบี้ในวงกว้าง เฮ้ย มึงรู้แล้วได้ไงอ่ะ กูสาห์ไม่บอกใครนะเนี่ย เฮ้ย มันใกล้แล้วว่ะ การทดลองของมัน ทำไงดี กูถึงจะไปจัดการให้ตรงนี้ได้ <laughs> เออ ทำไงดีนะครับ อืม ใช้ซอมบี้ธรรมดาไม่ได้ว่ะ มันในนี่ อืม เดี๋ยวเดี๋ยว ใช้ซอมบี้ธรรมดาไม่ได้นะครับ ผมจะคงต้องเข้าไปที่ห้องวิจัย ถ้าใช้ซอมบี้ธรรมดาสู้มันไม่ได้นะครับ เราจะต้องใช้ เอ้ย สิบเจ็ดตัวแล้ว เลื่อนระดับไปก่อน โอเค เลื่อนระดับไปแล้วนะครับ เฮ้ย เราจะรู้ได้ไงว่าซอมบี้นี่มันเป็นซอมบี้แบบ แบบยังไงอะ แบบขั้นไหนอะไรอย่างงี้ อืม เราก็ไม่รู้นะ เออ ช่างมันเถอะ <laughs> เออ ช่างมันเถอะ ไม่เป็นไรนะครับ เฮ้ย เรายังไม่ได้นั่นเลย ผมยังไม่รู้เลยว่ามีเหลือ มีเหลือซอมบี้อะไรบ้างนะครับ ที่พวกเราจะใช้ โอ้ ไม่น่าสู้ได้เลย <laughs> เออ ไม่น่า เออ มีตัวนี้ตัวนี้ว่ะ อ่า โอเค เอาซอมบี้ที่จะใช้ได้ไปนะครับ มา ไป ไปถล่มที่นี่กัน แหม มันกล้านัก อืม ฆ่าคนห้าคน อ่ะ ไป ประเทศจีนนะครับ มีตำรวจไหม โอ้โห มีตำรวจหลายคนเลยอะ เออ ตำรวจเอาระเบิดไปกินก่อนแล้วกันนาย เอาระเบิดไปกินก่อน แล้วก็ปล่อยซอมบี้นะครับ ฆ่ามัน <laughs> โอ้ระเบิดแรงมากเลยชอบ <laughs> ฆ่ามันได้หมด อืม ไม่ต้องไปกลัวมัน ตำรวจตำรวจ จัดการมันให้หมด เปิดประตู นี่ เข้าไปฆ่ามัน ตำรวจ เฮ้ยอะไร ฆ่ามันให้หมด เอื้อ ตาย ตายไหม ฮ่าฮ่าเฮ้ยเหลืออีกคนนึง เอ้ย เปิดประตูดิ อ้าว ออกมาเร็ว จัดการมัน เรียบร้อย ฮ่าฮ่า ยังปิดเปิดประตูอยู่อย่างเงี้ย อ้าว ซอมบี้เราตายไปซะแล้ว โอเค เรียบร้อยนะครับ โอ้ ความตกใจส่องเลยอะ โอ้โห ตกใจเข้าไปใหญ่ <laughs> เออ ตกใจเข้าใหญ่เลยนะครับ โอ้ย เจ้า ได้แต่ของดี โอ้โห ผมก็ได้ของแบบจุกๆไปเลยนะครับ แจ๋วเลย อื้อหือ เพิ่มอะไร เพิ่มความปลอดภัยในเอเชีย หน่วยรักษาความปลอดภัย กำลังออกลาดตระเวนชาวบ้าน อะไรได้ว่าจ้างเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเพื่อเพิ่มความปลอดภัยนะครับ อ่า นี่ของโลกเพิ่มขึ้นมาอีก จัดการได้หมด อื้อหือ ตังค์ อื้อหือ ล้น ล้น ทะลุจอ โอ้โห ได้ตังค์มาเพียบเลยนะครับ ทำการอัปเกรดไปก่อน เฮ้ย ซื้อระเบิดดิ โอ้โห ระเบิดมันรุนแรงมากชอบ อุ้ย ร้อยเดียวเห็นผล ลูกที่สองสามร้อย เข้าใจแล้ว เออ ซื้อสองลูกเลย โอ้โห แม่งมันแจ๋วจะจัดเลย โอ้ แต่ลูกแรกมันจะถูกไง เออ ลูกแรกมันจะถูก ลูกที่สองมันจะแพงนะครับ โอเค อุ๊ย ระเบิดใช้งานดี ระเบิดใช้งานดีนะครับ เอาหุ้ย เปิดใหญ่แล้วนะครับ พื้นที่ เอาแล้ว ทำการยึดครองไปเรื่อย เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะขอหยุด หยุดไว้ก่อนนะ เออ แล้วก็ไปห้องปฏิบัติการนะครับ นี่เลย เราต้อง ดี เอ็น เอ แล้ว เราต้องอะไรกระโดดขย่มฝันไม่เอา ติดเชื้อดีกว่า เร่งการหลั่งน้ำลาย เออ สามารถกระโดดอะไรอะ กระโดดโจมตีมนุษย์ได้ เอานี่ดีกว่า เร่งการหลั่งน้ำลายก่อนดีกว่า ป๊าบมาเป็นของเรา นี่เร่งการหลั่งน้ำลาย เพิ่มอัตราติดเชื้อเล็กน้อย อ่ะ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ยังดี <laughs> เออ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ยังดีนะครับ อ่ะ เราก็มาออกมาที่นี่กันต่อนะครับ อ่ะ ผมจะไปอีกสักที่หนึ่งครับ เฮ้ย ผมจะไปโจมตีที่เนี่ย ทำไมยังเข้าไม่ได้อะ เอาแล้วนี่ไง เข้าได้แล้ว จัดการให้หมด ไอ้ ไอ้พวกที่แบบว่า เอาแล้วครับ จัดการให้หมด ไอ้พวกที่มันคิดจะรักษานะครับ <laughs> เออ เดี๋ยวก่อน ดูตำรวจก่อนนะครับ ตำรวจอยู่ตรงไหน เอาระเบิดไปกินก่อนตำรวจ เดี๋ยวก่อน หาวงก่อน เอาไปกิน นี่ เรียบร้อย มารอ รอ รอวง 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 อีกสักทีเป็นไง เอา อะไรวะ <laughs> ยังไม่ปล่อยซอมบี้เลยมาโถเอ้ย อะไรวะ ดีดออกไปซะแล้วโถ่เอ้ย อะไรครับผมงงมากเลย ผมยังไม่ปล่อยซอมบี้เลย โอ้โหเอ้ย เสียดายระเบิดเนี่ย อ่ะ ซื้อใหม่นะครับ เอาใหม่นะครับ <laughs> ปัจโจเอ้ย ยังไม่ได้ปล่อยซอมบี้เลยนะครับ อ่ะ เข้าไปที่เดิมนะครับ ไม่ใช่ที่นี่สิ เออ โอซาก้านะ โอ้ มันผลิตกันที่ญี่ปุ่นนี่เอง เห็นแล้วนะครับ อ่ะ ไป ไปใหม่ ห้าคน ห้าคน ดูตำรวจก่อนว่าตำรวจมันอยู่ตรงไหนมั่งนะครับ มีตำรวจสองคนตรงนั้นนะครับ บุ้มเข้าไปครับ อ๋อ มันมีเวลานี่ไง เราก็ต้องปล่อยซอมบี้นะครับ อ่า ถ้าไม่ปล่อยซอมบี้เวลามันก็จะเดินไปเรื่อยนะครับ ปล่อยเข้าไป ซอมบี้ไปกัดมัน กัดมันเข้าไป เปิดประตู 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 กัดให้หมด มาให้รอดนะครับ <laughs> อ่า ยังเหลือรอดอยู่อีกเหรอ อุ๊ย คนนี้รู้สึกว่าจะเก่งจัดๆ ฆ่ามันให้หมด คนไหนเก่งก็ฆ่ามันให้หมดนะครับ อ่า หมดยัง เฮ้ยยังไม่หมดว่ะเหลือไอ้คนนี้ ฆ่ามัน ฆ่ามันเลยฆ่ามัน เออ เรียบร้อยเออหมดแล้วยังกูจะแดกมันให้หมด น่าจะหมดแล้วมั้งดูก่อน หมดแล้วครับ <laughs> ตายหมดไหม เรียบร้อยครับ โอ้โห ตกใจใหญ่เลย โอ้โห โอเค perfect นะครับ เปิด เปิดกล้อง โอ้ได้ทั้งเงิน อ่าได้จุ๊บจุ๊บมาตัวนึงก็ยังดีนะครับ อ่าดูมันรายงานข่าวต่อไปนะครับ โอ้ มีพันเจ็ดไม่พออัปเกรดนะครับ แต่ว่าซื้อระเบิดแน่ๆ ระเบิดใช้ดี <laughs> เออ ระเบิดใช้ดีนะครับ ซื้อไปก่อนนะครับ อ่า ออก อ่า เอาแล้วครับ เปิดอีกที่หนึ่งแล้วครับ เดี๋ยวพอผมเข้าไปดูซอมบี้หน่อยนะครับซอมบี้พิเศษ โอ้มีสิบตัวแล้วว่ะ ถ้าเราจะอัปเกรดต้องใช้ยี่สิบห้าตัวนะครับ อืม ไอตัวนี้ยังมีน้อยวะ <laughs> ตัวนี้ยังมีน้อยว่ะเดี๋ยว ยังไม่สร้างดีฟ่านะครับ อ่ะ ออกไปข้างนอกดีฟ่านะครับ เอาละครับ วันนี้ผมก็คงต้องขอจบคลิปวิดีโอแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เพราะรู้สึกว่าคลิปวิดีโอก็เริ่มจะยาวแล้วนะครับ แล้วผมก็รู้สึกว่าจะไล่แพร่เชื้อไปหลายๆพื้นที่แล้วนะ ไอ้สีแดงๆเนี่ยคือสีเหลืองเนี่ย ไอ้สีเขียวเนี่ยคือผมยังไม่ได้เข้าไปนะ ส่วนสีเหลืองเนี่ยเริ่มมีการวิวิตกตกใจนะ <laughs> ใช่ แต่ว่าสีแดงก็คือเชื้อระบาดนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมปล่อยเชื้อไปทั่วโลกเพิ่ง สี่เปอร์เซ็นต์ แต่ว่าวิธีการรักษาเนี่ยไป หนึ่งร้อยสี่สิบแปด แล้วครับ จากเต็มพัน มาเอาใจช่วยกันนะครับ ว่าผมจะสามารถยึดครองโลกนี้ได้หรือเปล่านะครับ <laughs> ถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยนะครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปของผมด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมเลยนะครับ อย่าพลาดเลย อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพราะว่าพอเวลามีคลิปใหม่ๆของผมอ่ะ มันจะได้ดีดขึ้นเป็นวิดีโอแรกๆเลยนะ <laughs> เพื่อจะได้ไม่พลาดกันนะ ส่วนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย see you again ทุกคนนะครับ <laughs>